ณ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ คณะกรรมการมูลนิธิ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ แจกปฏิทินหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ 1 มกราคม 2568 ในการนี้ได้รับเกียรติจาก พลตรีเพิ่มศักดิ์ขุนโขน รองกรมนภาค 1มอบปฏิทินเป็นของขวัญปีใหม่ และ อดีตผู้อำนวยการ โรงเรียน พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน ร่วมแจก ปฏิทินให้แก่พี่น้องประชาชนเพื่อเป็นของขวัญและเป็นสิ่ง ยึดเหนี่ยวในจิตใจในวันนี้ พี่น้องประชาชนต่างหลั่งไหล มารับปฏิทิน หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เป็นจำนวนกว่าพันคน พี่น้องประชาชนในจังหวัดใกล้เคียงก็เดินทางมาเป็นจำนวนมากรับเกียรติจากพันตำรวจเอกสถิตสังประภัยอดีตผู้กำกับสภ.หนองแคร่วมแจกปฏิทินให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งในปีนี้ คณะกรรมการได้จัด พิมพ์เป็นจำนวนหลายหมื่นแผ่นปีนี้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สีทองเหลืองอลามพื้นแผ่นปฏิทินเป็นลายไทยพื้นสีทองงดงามแปลกตากว่าทุกปีนายบุญเลิศเนตรขำในอำเภอหนองแค ได้มาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่มารับปฏิทินหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีสำหรับปีใหม่ของทุกปี ทางมูลนิธิ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์จะ จัดทำปฏิทินแจกให้กับพี่น้องประชาชน ในทุกปี กว่า 20,000 เล่มประชาชนได้เอาไปติดข้างฝาไว้กราบไหว้เพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงาน สิ่งใดให้ประสบความสุขและความสำเร็จทุกประการปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวง ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยตลอด ปี 2568 และเป็นที่ ยึดเหนี่ยวของพี่น้องประชาชน ของแต่ละปี